คาราวานแฟนทีวีสัญจรสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่พลังมะนาวเข้มข้น สลายคราบมันได้เกลี้ยงกริบสะอาดมากกว่าจนคุณตะลึง ฟอเร่อาบผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพร โออิชิกรีนที ชาเขียวแท้ต้นตำรับจากญี่ปุ่น ดูแลมากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไปนิสสันมาร์ชใหม่ ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก สเปรย์และโลชั่นทากันยุงซัฟเฟล กลิ่นหอมที่คนรักยุงเกลียด ปกป้องคุณจากยุงร้ายยาวนาน 7 ชั่วโมง ปฏิวัติความสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis แพนคลินิกยังไงก็สวยโทร 027939999 จบไปแล้วครับกับความสุขความสนุกสุดมันกับงานคาราวานแฟนทีวีสัญจรที่จังหวัดชลบุรี เริ่มต้นบ่ายโมงตรงมาอิ่มบุญมอบทุนการศึกษา และอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆที่โรงเรียนบ้านชากยายจีน และมาสนุกกันต่อกับเกมที่สร้างเสียงหัวเราะ และความใกล้ชิดที่หาที่ไหนไม่ได้ หลังจากนั้น 5 โมงเย็นก็มาสนุกสนานกันต่อกับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตที่สนามกีฬาแหลมฉบัง งานนี้ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวชลบุรี และแฟนคลับที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศอย่างดีเยี่ยม มารอกันตั้งแต่หัววัน และกิจกรรมที่ได้รับความสนใจก่อนเริ่มงานต้องยกให้กับบูธผลิตภัณฑ์ล้างจานสูตรเข้มข้นไลปอนเลมอนฮีโร่ ครีมอาบน้ำฟอเร่ โออิชิกรีนที ไทยประกันชีวิต นิสสันมาร์ช เพียวคอฟฟี่ และก็ถึงเวลาความสุขแบบจัดเต็มที่ทุกคนรอคอย เริ่มต้นเวทีแห่งนี้กับ Champ of the Year ปี 3 คว้าไปคว้าแชมป์มีนตราอินทิราโมราเลส
โอ้ยโอ้ยก็เป็นจังซี่ล่ะเห็นหน้าบ่นานอ้ายก็เข้ามาอยู่ในใจ โอ้ยโอ้ยก็เป็นจังซี่ล่ะยามคิดขึ้นมาเบาบอกออกไปละอายได้แต่ซ้อมซ้อมซ้อมอายุห่างๆคนเอียงสั่งสั่งคือทอดบ่หายได้เป็นแฟนอายเบิ่งแน่ละเนาะโอ้ยโอ้ยบ่อยากเว้า
ต่อกันอีกหนึ่งสาวสวยครับที่มาพร้อมกับงานเพลงฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง เอิ้นขวัญวรัญญา
บอกลา นี่ อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อ้าวอยากเป็นแฟนอาย ชุดที่ใส่ก็บาดใจจิโกเรียกโก ว่าโลโซทั้งที่บ่ฮู้ความหมาย ซ่อนความเหงาใต้เงาชุดงามเสื้อยืดยีนดำเหมือนคนนำสมัย ป่านสาวสตริงซิ่งคือเจยุคใหม่ หุ่นรวมสมัยแต่ใจมักหมอลำ เอาขอเสียงคนมักหมอลำนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ โบรักสีดำตลอดจ้ะโบรักสีดำตลอดหลังใจขึ้นฮอดอยู่ในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซละโบรักสีดำได้รับประจำจากคนบ่จริงใจ
นี่แค่2ศิลปินเท่านั้นนะครับที่มามอบความสนุกและความน่ารักบนเวทีแห่งนี้พรุ่งนี้มาพบกับอีกหนึ่งสาวสวยสุดเซ็กซี่กับกระแสเพลงฮิตที่ร้องตามกันได้ทั่วประเทศห้ามพลาดกับการติดตามชมและกิจกรรมครั้งต่อไปเรามีนัดกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันที่ 17 สิงหาคมนี้ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงไปใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันเยอะๆนะครับ